เอ่อถ้าพี่แนะนำนะคะก็คือปอตรีเนี่ยแนะนำเรียนที่ประเทศจีนแล้วก็ปอโทเรียนที่อเมริกาค่ะ อย่างอื่นก่อนแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่อง อาร์ โอ ไอ หรือว่า Return on Investment เนาะก็คือว่าค่าเทอมของอเมริกาเนี่ยค่อนข้างสูงเนาะเมื่อเทียบกับประเทศจีนแล้วอย่างอเมริกาประมาณปีละล้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่จีนประมาณปีละแสน ซึ่งถ้าพูดถึงอันดับมหาลัยที่ติดอันดับโลกแล้วอะค่ะ คืออเมริกาติดอันดับโลกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าจีนก็เริ่มที่จะติดเยอะแล้วเหมือนกัน แล้วพอพูดถึงโอกาสการเรียนหรือโอกาสการทำงานในอนาคตเนี่ย ความจริงแล้วการที่เราจะสามารถทำงานในที่ประเทศจีนจะง่ายกว่าการทำงานในอเมริกาค่ะ แต่แน่นอนแหละถ้าสมมติเราทำงานที่อเมริกาเงินเดือนก็จะสูงกว่าทำงานที่จีน แต่ว่านักเรียนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะกลับไทยหรือว่าเรียนต่อโทที่อเมริกา อีกอย่างนะคะก็คือว่าประเทศจีนเนี่ยอยู่ใกล้กับประเทศไทย เพราะฉะนั้นโอกาสในการทำธุรกิจ หรือว่าโอกาสในทำงานต่างๆ กับเพื่อนในอนาคตอะค่ะมันจะสูงกว่า ส่วนอันดับมหาลัยที่เราเข้าได้อะค่ะ ถ้าเราเข้ามหาลัยอันดับสูงๆของจีนมันจะเข้าง่ายกว่าณตอนนี้นะคะ แล้วก็อันดับสูงๆในอเมริกาเนี่ยมันจะเข้ายากกว่าค่ะ แล้วก็จากเพื่อนของครูเองอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ปอตรีก็คือปอตรีเนี่ยมหาลัยอันดับจะไม่ได้สูงขนาดนั้น แต่ว่าปอโทค่ะ เขาก็สามารถเข้ามหาลัยอันดับสูงๆของอเมริกาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราตั้งใจเรียนในระดับปริญญาตรีอะค่ะ เราก็จะมีโอกาสเข้ามหาลัยที่ดีกว่าในในในอเมริกาได้ค่ะ ตอนในปริญญาโทค่ะ แต่พอพูดถึงปริญญาโทนะคะ ก็มีนักเรียนหลายคนเหมือนกันที่แบบเรียนจบปอตรีแล้วก็ไปเรียนต่อโทเลย ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยแนะนำค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเรียนจบตรีแล้วอะค่ะ เรายังเด็กอยู่หมายความว่าเรายังไม่ได้เข้าสังคมไม่ได้ทำงาน เราก็ไม่รู้ว่าเราขาดความรู้อะไรอะค่ะ หรือว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราอยากจะทำอะไรจริงๆในอนาคต เพราะฉะนั้นนะคะเรื่องปริญญาโทอะค่ะ แนะนำว่าเราทำงานปี สอง ปีก่อน แล้วค่อยต่อโท นักเรียนจะได้รู้ว่าโอเค เราต้องการที่จะเดินสายนี้นะ แล้วบางคนนะคะต้องการที่จะเปลี่ยนสายอาชีพเลย ก็สามารถใช้ปริญญาโทมาเป็นโอกาสในเปลี่ยนสายอาชีพเหมือนกัน แต่ถ้าสมมติว่าเราเรียนจบตรีเราไปเรียนโทเลยเนี่ยเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะรู้ตัวตนขนาดนั้นค่ะ อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องเรียนต่อนะคะ แล้วก็เรียนภาษาจีนไปกับครูอี้ค่ะ